เฮ้ยมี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 ลรอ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 ทำไมเห็นตวะดูเห็นว่าเดียวบังเห็นได้ไหไม่ทำไมตรงนี้เขเห็นตวตรงนี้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 มันจะเข้าหินแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ับตู้นมั้ยะไม่หมดอมันหินไปยังยังยัง เคลนแล้วเคลนแล้วมันกำลังจะเดินมาหาผมมันมันน้อนมันนอนมันรีบปะมันเดินมันเดินหรือมันรีบอะหายเลยยิงดูยิงแม่งก่อน อ้ยคิดละคนอย่างเยอะแปดสิบหกคน,บบนไอ,อ่ใช่ไอ,าายอยแ้แล้วไม่มีที่ผีมาบ้าบอกเขาแตกเ,เดี๋ยวรอเลยื่อเผือมันก็ไม่หมานะถ้ามันไม่หลุดอะ่อะเนี่ตรงนี้แหละเมื่อกี้หยุดดิต่างหาก เรียบร้อยเพื่อนเอามาแล้วเอูมแลต้กูดูไปดูป่อตูใช่ไหมผ่ายแล้วเพื่อนเพื่อนผมโดนช์จเพื่อนผมโดนชาโรโคมาแล้ว มีนมาตวกันป่ะหัสองเฮียแม่งม้งเต็มเมื่อไหร่เวเฮ้ยมันเกิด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 อีกแล้วเกิดอีกแล้วไอ้ขาวไอ้ขาวไอขา นั่นน่ะติงเขาติงเขาอ่ะตายนครับ้มอบมอบ้มอบมอบมอหยุดหยุดยุดนอนนอนมันมีปืนป่ะน่ะยิงไงยิงไงยิงไงไม่มีของไม่มีของยิงไหไปจิ้มัน บอกสามเฉยยิงไปท่านเทียวไม่ได้ไม่ได้เราตีไม่ได้เราลงกลัวมันเรียกแคมมาเนี่เราแคจะจิกมันได้กดอ่ะเพื่ฝังนะเตอฝังกูอย่างงี้นั่งหินบนสุดอ่ะหินตู้ที่กูบอกตึงอนีหินกันเด้นี่อยู่นี่อยู่นี่ยไหนมั่งหนเด้อไปลงลงาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เนี yeah, fate, um. yeah, re okay. mm ่ยลงมาแล้วมันตั้งโลแล้วตรงไหนมามาไหนได้วยปะนี่ไงมันตั้งโลแล้วยิงไม่ได้กด้ยคพื่มาอชินหายชีวิตกูมันมาสวยแท้ไอ้ยี่้อไอ้ยี่ห้อก็ผสมจะหมดแล้วสามหกเลยไหมอ่าได้เฮ้ยคนคนคน ห้องไหนห้องไหนห้องไหนคุณดิลแล้วกูดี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 แล้วคนเกิดลานกว้างหลังเมืองเหรอใช่ใช่ใช่เยอะปะไม่รู้เหมือนกันผมกำลังไปผมม่าเกิดหน้าเมืองอะดิเกิดไปดูคิโ้ปรยเกิดมันเกิดไหนเดียวเกิดข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ย้อห็ะห้องไหนนะไม่อีกแค่กูโดนล้อไม่รับห้องไหนห้องไหนสามเจี๊ยบสามเจี๊ยบ

ผมอยา่จะเข้าแต่คนในเมืองมันเห็นผมแล้วว่ะใช่ในเมืองมีบนบนกระสอบที่ยิงบอสอ่ะสี่ห้าหกตัว7จตัวหรือเปล่าโอ้เยจังไงเดืวดสี่จะชัดใส่ไ้เรื่อยๆอยู่นะมีปืนกากก้าปืนกากลงมาเล่นก่อนไม่รยิงถึงเนี่ยมึงตายอ่ะไก่รออะไรละเพื่อนเดี๋ยว่งใส่เลย ยงไงเราก็มีเซตไก่อยู่แล้วชิวๆเอ,อ้ยบนหินไม,ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจโอ้โหมึงเยอะจังอ่ะชาร์จหรือปเปล่าสิขอขอร้องชาร์จกูเถอะขอร้อง <c oughs> มันเกิดไหนบนเขาก็เด็กเกิดข้างล่างไมเเห็ยแต่กูงองตรงที่กูตายไนนด้อย่างนึงสี่ตัวตรงเนี้ยโดนพวกกูสัก4ีดิสี่หรือห้าสี่ดิ โอ้ยเหี้ยอ้อมกูเป็นไก่เลยรสุดกูระบายเพื่อนอย่าอยเพิ่งเพิ่กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วต้องเปิดเหี้ยอะไรกูลงไปเพิ่งกูตายบาร์บีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลากมันดที่เปิดเล่นให้มันหิวหน่อยไม่ใช่ยังไงไม่ดีแบบนี้นะให้เราอ้อมลงมาให้เราอ้อมมาคือตามเลือดไหลถามเชนเราเดือดร้อนนิหนึ่ง ไอ้เนียเรนกแล้วเพื่อนยิงตัวเดีวไม่ลุงเดนล่านเลยเ่ไอ้เนี้ยไกยังเงเฮ้ยบันดาลเพื่อนน่นมต้นไม้ก่อนไม่มีกี่ตัวเพื่อน้ากเพื่อนดาเพื่อ คนมีคนนอกผมไยเพี <Wars> ่อะหายแล้วใมจออแต่เมื่อไหร่อ่ะข้างกูนี่ข้างกูนี่้ตัวไมนข้างกูอ๋อเย็นเต็มเลยดิวมันมาหาผมเมื่อไหร่อ่ะไอ้ขี้ย้คี่มปืนจะปืนของเราดีกว่าได้อยู่เี่สามหกไปเล่นไหมเล่นดีกว่า ไปลงไปสักเมึงมั้งันไม่กดีเลยนาเ่่า่งย้าเกิดมันมันไม่กาักูจะพูดยกูไม่มีหมดแล้วหมดแล้วก็ผาหมดแต่ยังไม่ได้คนไม่ไดู้ดเลยแต่มันโง่ดีนะ มันงู้มันเขาจะมันงูแต่มันเยอะมันมามันเข้ามาทีละตัวไงมันไม่ได้เข้าทีเดียวอ่ะเอ๊ะทำไมโยกูมาทีละสองตัวกูไม่เปิดไม้เหรอว่ากูเปิดไม้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเพื่อนเดี๋ยวกูรอดให้เดี๋ยวกูรอดมันเกิดไหนกันเราเกิดไหนกันว้อบนเขาเหรอใช่ใช่ผมเกิดบนเขาโอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอให้กูรอไปฝั่งเมืองแล้วกันเดี๋ยวจะได้เกิดวิ่งเข้าเมืองน่าสนใจวิ่งเข้าไปเดี๋ยวกูมีออก้ายเข้าเข้าเมืองเอาไว้ เด็กกูเอ็มสี่สี่ไปแลต้องวิ่งตามกูแน่ตอนนี้ผมก็วิ่งตามเพื่อนอยู่อะข้าเมืองนี่ข้าเมืองมาดิมาดิอมามามาเราวิ่งตามกันมาหมดเลยเราต้องย้ายพื้นที่เล่นไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยใครยาวไปเยอะเดี๋ยวขอเตรียมขอไปเดล็กมาหนึงนะมเฮ้ยมันมาปะให้มันค้างหน่ะให้มันค้างเฮ้ยมันค้างมันค้างว่ะมันค้างแต่ไม่เบื่อไม่ละอ มันหลุดว่ะเฮ้ยมันหลุดว่ะเฮ้ยมันเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาตรงตรงตรงหินแล้วนี่ตรงหินตรงหินเ้ย้วิ่ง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 ่เดี๋ยวมาเล่นตรงหินเราจะรน้องเราไม่ได้ไม่ได้เราต้องวิ่งไปเล่นตรงอื่นเฮ้ยเฮ้ยไอ้าิดระวังนะฮ้ยน้อง้จะหมดแล้วว่ะ เล่นไหนวะเล่นในเมืองเลยเพื่อนในเมืองหาในเมืองเล่นเลยถ้าไม่ไหวในเมืองก็เลกลับมาเล่นนอกเลยแต่ว่ามึงวิ่งตามไหนวะเอยู่ไหนแล้ววะข้างในแล้วปะน่าจะวิ่งเข้าข้างในวะไม่น่าอยู่อีนแล้วเจ้าตีก็ตีกูลงอาคมมาแล้วปืนแน่กินหนึ่งกินสองกินสามแน่นอน ผม,เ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 ,มเหเาาี้ยลงกุเข้มวัดตึกกับเรวังแลมันน่าจะดักเราจะวิ่งอ้อมอไปขึ้นหอคอยไกลๆอยู่นะแล้วไม่ได้เอาอะไรมาตีผีเลยประเด็นอะเดี๋ยววิ่วงออมไปนู่นแล้วไปขึ้นบ้านกลางใช่ใช,ใช่ไอขึ้นในบังเกอร์ตรงนู้นอะ,ะบบยวิ่งหมดเย

ำวิ่งเ้ยมีเพื่อนแม่แบบหรอวะโอ้ย่าคงเงียบเลยทำมาแล้วข้าไหนมันยู่ตรงนี้นะสองตัวเลย